แฟนคนใหม่แจ็คแฟนฉัน กลับมา in love อีกครั้งแล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีอย่างแจ็คแฟนฉัน เพราะหลังจากที่เป็นโสดมาพักใหญ่ ก็ได้ออกมาเปิดตัวหวานใจคนใหม่ในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นหวานๆ อย่างรักแฟนนะครับ ของขวัญปีใหม่ของผม ซึ่งในวันนี้เราก็มีภาพของแฟนสาวหนุ่มแจ็คมาฝากกันด้วย เอาเป็นว่าจะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยดีกว่า เรียกได้ว่าแฟนสาวของหนุ่มแจ็คนั้นไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะตัวจริงน่ารักมาก เป็นสาวหมวยที่ทั้งน่ารักและแซ่บเพราะมักจะมีความแซ่บออกมาให้ติดตามกันตลอด โดยตอนนี้ อินสตาแกรม วาย เอ็น จี บี อาร์ วาย เค ของสาวคนนี้ก็มีผู้ติดตามพุ่งไปถึง แปดพัน กว่าแล้ว เชื่อว่าอีกไม่นานจะต้องทะลุหมื่นแน่นอนเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็แสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ของหนุ่มแจ็คด้วยนะคะ และอย่าลืมเอาโมเมนต์ความหวานมาฝากแฟนๆเยอะด้วยนะคะ เพราะหลายคนเคยเห็นแต่มุมฮาๆเล่นมุกตลก ไม่ค่อยได้เห็นมุมหวานหรือโมเมนต์คลั่งรักเท่าไหร่ เอาเป็นว่ายังไงก็รอติดตามโมเมนต์คลั่งรักของหนุ่มแจ็คอยู่นะคะ และสำหรับแฟนๆคนไหนที่ชื่นชอบและอยากติดตาม ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ อินสตาแกรม แจ็คแฟนฉันกันได้เลยค่ะ